สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิศรา วัฒนโชติ ตำแหน่งครูโรงเรียนจันเสน เองสุวรรณอนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 42 นะคะ สำหรับในวันนี้จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกิจกรรมมัธยมออนไลน์ห่างไกลโควิด จะมาแชร์ประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ สำหรับตัวดิฉัน ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ใช้ 2 โปรแกรมค่ะ โปรแกรมแรกคือโปรแกรม Facebook โปรแกรมที่ 2 คือโปรแกรม LINE สำหรับโปรแกรม Facebook นะคะ ขั้นตอนแรก เราจะสร้างกลุ่มในรายวิชานั้นๆที่เราสอนก่อน แล้วเราก็ทำการเชิญนักเรียน เพื่อเข้าร่วมกลุ่มของเราให้ครบ หลังจากที่นักเรียนเข้าร่วมในกลุ่มห้องเรียนที่เราได้สร้างขึ้นครบเรียบร้อยแล้ว คุณครูสามารถส่งถ่ายรูปส่งใบงานหรือส่งไฟล์หรือส่งลิงก์ส่งคลิปวิดีโอเข้าไปในกลุ่ม Facebook นี้ได้โดยที่ลิงก์หรือไฟล์หรือใบงานที่คุณครูได้ส่งไปจะไม่ลบทันทีในกรณีที่นักเรียนไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์สด นักเรียนยังสามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้ว่าคุณครูสั่งงานอะไร คุณครูได้ให้ดูคลิปอะไร หรือมีใบงานไหน ที่นักเรียนไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะคะ ค่ะนอกจากนี้นะคะ คุณครูยังสามารถที่จะสนทนากับนักเรียนแบบออนไลน์แบบวิดีโอคอลแบบเห็นหน้านักเรียนได้ โดยให้คุณครูเข้าไปที่ห้องนะคะ แล้วกดการสร้างห้องในกลุ่ม Facebook นะคะ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ หน้าจอนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเข้าร่วมกลุ่มที่จะสนทนาในการเช็คชื่อกับคุณครู คุณครูกดถัดไปก็จะขึ้นเป็นหน้าจอนี้ เราทำการเช็คชื่อสนทนาหรือพบปะพูดคุยกับนักเรียน หลังจากที่พูดคุยกับนักเรียนเสร็จ ข้อดีของ Facebook อีกหนึ่งข้อคือเราสามารถแชร์หน้าจอได้ แชร์หน้าจอในที่นี้หมายความว่า ถ้าคุณครูมีใบงาน หรือมีเนื้อหาที่คุณครูทำใส่ PowerPoint หรือใบความรู้ คุณครูสามารถกดแชร์เพื่ออธิบาย และนักเรียนก็สามารถเห็นในสิ่งที่คุณครูกำลังแชร์ เช่น คุณครูมี PowerPoint ในเนื้อหาที่คุณครูสอน นักเรียนก็จะเห็น PowerPoint ที่คุณครูแชร์ทุกตัวอักษรได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับโปรแกรมนี้ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะที่ คุณครูสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ค่ะสำหรับโปรแกรมถัดไป ก็คือโปรแกรม LINE โปรแกรม LINE เช่นเดียวกับ Facebook คือคุณครูจะต้องมีการสร้างกลุ่ม LINE ขึ้นมาก่อน เพื่อดึงให้นักเรียนนะคะเข้าร่วมกลุ่ม LINE หลังจากที่คุณครูเชิญนักเรียนเข้าร่วมกลุ่ม LINE เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูสามารถ สนทนากับนักเรียนโดยการวิดีโอคอลได้เลย และสามารถเห็นหน้าได้ หลังจากที่วิดีโอคอลดังรูปนะคะ คุณครูสามารถกดแชร์หน้าจอได้เช่นเดียวกับ Facebook เลย สำหรับโปรแกรมทั้งโปรแกรม LINE และโปรแกรม Facebook จะมี ลักษณะที่เหมือนกัน ก็คือสามารถแชร์หน้าจอในขณะที่ คุณครูอธิบายเนื้อหา และนักเรียนก็สามารถเห็นภาพและเรียนรู้ได้ทันที สำหรับกิจกรรมทั้งสอง โปรแกรมนี้ก็ถ้ามีคุณครูท่านไหน สนใจหรือไม่เข้าใจสามารถดูเพิ่มเติม ใน YouTube ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ